พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธเชตวามารังสวาหานังจตุสจตุสัจจาสวังระสังเยปวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธทวิสตินายกาสเพปฏิตาเมหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตเมหังโอเรสภคุณากโลหัตเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจระกิเนโกนโยปฏิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักกิเนโสเนไมหังอาสุอนันทราหุโลกสโปจัมหานาโมอุภาสุงวโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณูอังคุลิมาโลจะอุปรินทสีวรีเทระปัญจอิเมสตานราเตเทลกามะมะเสสาสีติมหาเทราชิตาชินสาวกายเอเตสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสรเตเชนะอังคัมมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมนทสุตตะกังทัชชังกังปัสโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมลปริตัญจะอายนาเตียสุตกังอากาเสชนัง อาสิสถาปการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสรปากรลังกตาวตาปิตายุสัญจตาภัยรัชตุปัตถวาอเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมัชฌมิวิรัตตัมหิตเลสัทธาปรินตุมาสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสกโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสังสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรติ พาหุงสหัสสมานิมิตมิตสาวุทันตังคีเมคลังอุทิตโครัสเสนมารังธานาทิธามวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุ พิยุ ชิตะสัพพรันติงโครัมปนา ระวะกะมะขะมะ ทัตถะยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาราคีลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตามพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิ ตะ ขัดขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติ โยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิ พิสังขะ ตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะนัตถะ มุทธรังอิวะคัพพินิยาจิตจายะ ทุ ทุตถะวะจะนังชานะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติอันธภูตัง ปัญญาปะทีปะชาลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิ ทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกา พิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโยวา จะโนทินะทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุ มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินาง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฑฒโรเอวังตวัง วิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทะวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลัง สุปาภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโตจะ สุริยัตตัง พรหมจาริสุปทักขิณังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขิณาปทักขิณา นิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิ เนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกรุณ เตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมา จะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินยานิกังธัมมวรังอะ พินอะ ทิจเต สัมเพปิทุกขสะการันตุสังขยังทา ถาตุจิรัง สตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโน วุตติง สัปปาปุเนยปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส เนสัมมาทารังปเวชชันโตกาลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนินทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโลกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภาตังปุณณสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตา คตาสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันรักขันพันธามิสัพพโสโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวทะสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเทโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสเทโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโหโสเทโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมวดช้างให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกาหมวดช้างและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดเป็นปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ ขอบุญกุศลจงแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ถึงคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉัน ถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ได้บุญกุศลผลนี้เทอญ สาธุ